ไผ่มันหมูนะครับผมจากเมล็ดนะครับผมผมมีน่าจะประมาณ สามสี่ โคลนนะครับ ตัวนี้นะครับ กำลังสวยเลยนะครับตัวนี้อยู่หลังบ้านนะครับ ชอบอะครับไผ่ตัวนี้นะครับนอดกนะครับนออร่อยนะครับผม ลำลำไม่ค่อยหนามากแต่ว่า สามารถนำไปใช้งานได้นะครับผม นี่ก็จะเป็นอีกกอนะครับ นะครับเป็นหนึ่งกอนะครับ จริงๆที่เกิดตรงนี้เพราะว่าย้ายไม่ทันนะครับผมตอนนั้นว่าจะย้ายไปปลูกแปลงกับไผ่ซางหม่น ก็เลยเหลือทิ้งแปลงไว้ประมาณสักสี่ห้าต้นนะฮะ ดัน ดันติดแล้วก็สวยด้วย นะครับ ไผ่ตัวนี้เขาจะมีเอกลักษณ์นะครับ ก็คือตัวกาบนะครับค่อนข้างจะเยอะแล้วก็มีแป้งขาวๆนะครับ สำหรับผมไผ่ตัวนี้ก็คือไผ่ที่ชอบนะครับเป็นการส่วนตัวนะครับในใจนะครับ โอ้นี่ครับนี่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 ชอบมุมนี้มากเลยนะครับ สวยจริงๆนะครับผม ที่สำคัญเข้ามาจากเมล็ดเนาะก็เลย เอ่ออันนี้ เดี๋ยวผมก็จะ เคลียร์ลำเก่าออกให้หมดเลยนะครับเพราะมีเวลานะครับกลับมาเยี่ยมบ้านนะครับ เคลียร์ลำเก่าที่ค้างปีนะครับแล้วก็รอชม ลำใหม่ ของปีหกแปดนะครับที่หน้าฝน นะครับแล้วก็น่าจะอัดปุ๋ยอัดสปริงเกอร์นะครับเรามีปุ๋ยส่วนตัวนะฮะเป็นปุ๋ยที่ไผ่ชอบนะครับ นะครับ มันมีโรงทำปุ๋ยนะครับ เป็น พี่ไก่นะครับผมนี่ พี่ไก่แกบเราเพียบเลยนะครับแต่เราใส่ไม่เยอะนะครับใส่นิดๆนะครับผม โอเคครับ